สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ เรามาถ่ายทำกันในห้องนอนของผมเอง ซึ่งลูกมานีของผมก็เพิ่งจะหลับไปได้เมื่อกี้นี้นะฮะ เราก็จะมา คลิปตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ การ หักภาษีณที่จ่ายกรณีที่เรามีรายได้ ที่แบบรายได้เป็นกลุ่มอะ เช่นวงดนตรีอะ
อือหือ
นะวงดนตรีอะ
เล่นกันเป็นวงเล่นกันเป็นกลุ่ม
เล่นกันเป็นวงเล่นกันเป็นกลุ่มแล้วเนี่ย จะหักหน้าที่จ่ายยังไงอ่ะเช่นผมมีวงดนตรีอยู่ด้วยกัน
สี่ห้าคน
ทั้งวงของผมเนี่ย5 คน
อ่าค่ะ
อาจารย์สาโรจน์อาจารย์มานพ อาจารย์นัทอาจารย์เอ
อาจารย์นัตตี้
อาจารย์นัทที่
อาจารย์เป้
มี5 คนอ่ะ6อาจารย์เป้มี6คน ก็เป็นนักดนตรีแล้วก็มีนักร้องด้วยนะฮะ ผลปรากฏว่ามีคนมาจ้างไปออกงาน แล้วเราก็มีรายได้จากเจ้าภาพ
ค่ะ
เจ้าภาพก็หักหน้าที่จ่ายเรา
อืมจะหักยังไง
แล้วเจ้าภาพจะหักหน้าที่จ่ายทุกคนเลยไหม6 คนเนี่ย
เขาไม่ได้บอกเขาตกลงจ้างทั้งหกคนนะเขาบอกว่าจ้างวงเนี้ยวงกลไกเนี่ย
ผม <laughs> เขาจ้างวงกลไกแล้วเขาจะหักใครอ่ะ
อ่ะหักไข่ ยังไง
แล้วถ้าเกิด
ทำยังไง
หักผิดเนี่ยไอ้คนจ่ายเงินแล้วหักหน้าที่จ่ายต้องรับผิดชอบกับการหักผิดด้วยนะ
ค่ะ
ก็คือคนจ้างอ่ะหักผิดขึ้นมาเนี่ย เป็นปัญหาคนถูกหักนั้นไม่เป็นปัญหาหรอก
ค่ะ ค่ะเป็นปัญหา
นักดนตรีไม่มีปัญหา
ค่ะ เพราะว่าเขาบังคับกับคนจ่ายเงินนะคะ
เพราะว่ากฎหมายบังคับว่าคนจ่ายเงิน
ค่ะแล้วอย่างนี้จะหักใครดีคะอาจารย์ในเมื่อเขาบอกว่าเขาจ้างวงกลไกแล้ววงกลไกเนี่ยไม่ได้ขึ้นทะเบียนอะไรเลย
ก็ถือว่าวงกลไกเป
ว่า เป็นยังไงคะเป็นหน่วยภาษีประเภทไหน
็นห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน
เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญแบบไม่จดทะเบียนเพราะตกลงที่จะทำกิจการร่วมกัน
ใช่คือกิจการร่วมกันคือเล่นดนตรี
ค่ะ
แล้วก็มี
พอเล่นเสร็จแล้วจะแบ่ง
การลงทุนอุปกรณ์ <laughs> เครื่องดนตรีกันใช่ไหมเสียแรงกัน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ลงหุ้นสำหรับการเดินทางกัน
ค่ะ
แล้วก็กะว่าจะมีรายได้เข้ามา
ค่ะ
มีรายได้เข้ามาแล้วก็ตั้งใจว่าจะแบ่งกำไร
หลังจากเสร็จงานนี้
หลังจากเสร็จงานนี้
ค่ะ
ดังนั้นก็จะต้องมีสภาพเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียน
อืมแล้วเวลาจะเสียภาษีล่ะคะอาจารย์ทำไง
ถ้าจะเสียภาษีเนี่ย ห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยนะฮะไม่จำเป็นจะต้องไป จดทะเบียนเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นนิติบุคคล
ค่ะ
ไม่ต้องไปจดทะเบียนการค้าด้วย
ค่ะ
แต่แล้วผู้จ่ายเงินหรือผู้จ้างจะหักหน้าที่จ่ายอย่างไร วิธีการก็คือ วงกลไกเนี่ยก็ต้องไป ขอเลขรหัสประจำตัวผู้เสียภาษีอากรจาก กรมสรรพากร
ค่ะ
เพื่อให้ผู้ที่จ่ายเงินหรือผู้ว่าจ้างเนี่ยหักหน้าที่จ่ายในนามของวงกลไก
อืม
ใช่ไหมแล้วเวลาวงกลไก มีกำไรวงกลไกก็แบ่งกัน ใช่ไหม
อืม
ผมได้สมมุติว่าได้กันคนละ 1,000 บาท
อืม
6 คนเขาจ้างไป 6,000 บาทอ่ะได้คนละ 1,000สมมุติว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยแล้วกัน ได้มาคนละ 6,000
เอ้ยคนละ 1,000
ไม่ใช่คนละ 6,000ได้มาคนละ 1,000
ค่ะ
ผมได้มา 1,000ผมก็ต้องไปรวมกับเงินเดือนของผมทั้งปี
อืม
ใช่ไหมเงินเดือนของผมทั้งปีบวกกับรายได้จากการเนี่ยไปเล่นดนตรีที่ได้มาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถือเป็นเงินได้พึงประเมิน
อืมหักให้
เพื่อคำนวณเสียภาษีตอนสิ้นปี
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย นี่คือลักษณะของ เป็นห้างส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนดังนั้นก็ไม่จดทะเบียนก็คือไม่ได้ต้องจดทะเบียนไงแต่คุณทำกิจกรรมร่วมกันแล้วมีความตั้งใจว่าจะแบ่งกำไรกันเนี่ยก็ถือเป็นห้างส่วนสามัญไม่จดทะเบียนโดยปริยาย
อืม ค่ะ อืม ในฐานะผู้จ่ายเงินเนี่ยก็หักหน้าที่จ่ายในนามของห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนที่ไปขอเลขประจำตัวผู้เสียภาษีจากกรมสรรพากรนี้นะคะ
ใช่
อืมเอาเลขนี้แหละมาหักหน้าที่จ่าย
ใช่ฮะ
ไม่ได้หักว่าเป็นรายบุคคลทั้งหกคนไม่ใช่
เพราะมันดูยุ่งยากวุ่นวายนะ
ค่ะเพราะเขาไม่ได้จ้างหกคนนะคะเขาจ้างวงเนี้ยกลไก
แต่ว่า บริษัทลูกค้าของคุณเนี่ย เขาเป็นยังไงไหนเล่าดิอันนี้เมื่อกี้เรื่องของผมแล้วเรื่องของคุณบ้างลูกค้าคุณนี่เขาทำไง
ก็ เป็นวงดนตรีเหมือนกัน
เป็นบริษัทที่มี นักดนตรีในค่าย
นักดนตรี ในค่าย
แล้วยังไงเวลานักดนตรีไปออกงานเนี่ย
ค่ะพอนักดนตรีไปออกงานเสร็จแล้วเนี่ยค่ายบอกว่าพอได้เงินมา100ค่ายจะหัก40%
อืม
อีก60%เนี่ยจะไปแบ่งให้นักดนตรี
ครับ
ค่ะพอค่ายจ่ายเงิน60%ให้กับนักดนตรีเนี่ยค่ายก็หักณที่จ่ายเป็นรายบุคคลเลย
อืม
ไม่ได้หักเป็นวง
หักเป็นรายบุคคลเลยนะ
หักเป็นรายบุคคลเลย A B C D เลยค่ะอาจารย์
คนละบิลเลย
คนละบิลคนละบิลคนนี้10,000เอาหักเท่าไหร่5%คนนี้10,000หัก คนนี้10,000หักไปคนนี้5,000คนนี้3,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เป็นครั้งครั้งไป
ทำไมหัก5%เมื่อกี้ได้ยินพูดหัก5%
หัก5%ค่ะอาจารย์
กันเหนียวเลยหัก5%
ค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นดาราค่ะอาจารย์
อ๋อเขาเป็นศิลปิน
เขาเป็นศิลปิน
สาธารณะ
สาธารณะต้องหัก5%ค่ะ
ต้องหัก5%หักหน้าที่จ่ายนะ 5%
ใช่ค่ะหักณที่จ่าย5%เป็นบุคคลธรรมดานะคะ
หัก5%แล้วแต่ละคนที่อยู่ในวงก็เอารายได้ตรงนั้นเนี่ยมารวมกันทั้งปีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็
ไปยื่นภาษีเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไปตอนสิ้นปี
ถือเป็นเงินได้ประเภทอะไร
8ค่ะอาจารย์
40วงเล็บ8
ค่ะ
เป็น
ดารา
นักแสดงสาธารณะอยู่ในกลุ่มนั้น
<laughs> ค่ะ
เป็นนักกีฬานักแสดงนักร้องอะไรพวกนี้อยู่ในกลุ่มดารานักแสดงสาธารณะ
อ่าใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือเป็นเงินได้40วงเล็บ8
ใช่ค่ะ
หักรายจ่าย5%
5%ค่ะ
แล้วหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่นะมันมีเป็นช่วงใช่ไหม
อันนี้จำไม่ได้นะคะอาจารย์มันใช่ค่ะมันเป็นช่วง
คือได้ทั้งหมดนี่มันเท่าไหร่ประมาณ600,000นะเป็นช่วงๆนะ
ช่วงไม่เกิน600,000
หักได้เต็มที่เป็นค่าใช้จ่ายไม่เกิน600,000
ใช่ค่ะ
สรุปยังไงเนี่ย สรุปก็คือการที่เรา มีรายได้
อืม
ด้วยจำนวนคนหลายคนเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นการถูกหักหน้าที่จ่ายจาก ห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนก็ได้
ค่ะ
หรืออาจจะถูกหักหน้าที่จ่ายเป็นรายบุคคลก็ได้
ค่ะไปดูวัตถุประสงค์ของตรงนั้นก่อน
วัตถุประสงค์ของตรงไหน
วัตถุประสงค์ของที่เราก่อตั้งขึ้นมาก่อนว่ามันตกลงร่วมกันแล้วโดยเป็นกลุ่มหรือเปล่าหรือมาเป็นรายบุคคลรายบุคคลมาค่อยหักเป็นรายบุคคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ
จบ
ค่ะ